มาดูเรื่อง ปัญหาน้ำท่วมหรือน้ำรอการระบายนี่แหละค่ะที่เป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครมาตลอดเวลาเลยนะคะถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะบางทีตกหนักๆนะแต่หนักแค่แป๊บเดียว
ค่ะ อืม
ก็ยังท่วมทำไมถึงเป็นแค่อย่างนั้นนะคะก็มีคำออกมาจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้ออกมาชี้แจงบอกว่าสาเหตุที่ระบบการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครล่าช้านั้นเนื่องจากการบริหารจัดการน้ำของกรุงเทพมหานครไร้ประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ใช่
คณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสท ออกมาระบุถึงกรณีปัญหาน้ำท่วมขังบนพื้นผิวถนนในช่วงที่ผ่านมาฝนเนี่ยตกหนักลงมาที่ปริมาณน้ำ หกสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเองยังไม่ถึงร้อยเลยนะคะน้ำก็ท่วมขังผิวการจราจรแล้วตรงนี้เนี่ยทางวิศวกรรมสถานบอกว่าเกิดจากปัญหาการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานครที่ไม่มีประสิทธิภาพและยังพบปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั่นก็คือปัญหาสิ่งปฏิกูลหรือขยะนี่แหละค่ะกีดขวางทางระบายน้ำและความต่อเนื่องในการไหลของน้ำในระบบท่อน้ำหลักรวมถึงการระบายน้ำลงสู่ลำคลองก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่แม้ว่าทางกทมนั้นจะมีการใช้งบประมาณพัฒนาระบบระบายน้ำปีละหลายพันล้านบาทแต่ก็ยังไม่สามารถจัดการน้ำได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ มาดูข้อเสนอกันดีกว่าว่าจะแก้ไขอย่างไรดีวิศวกรรมสถานบอกว่าต้องปรับปรุงท่อระบายน้ำหลักทั้งหมดพร้อมตรวจสอบภายในท่อว่ามีสิ่งอุดตันหรือไม่เพราะเมื่อท่อระบายน้ำมีขยะอุดตันก็ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำสายหลักที่มีอยู่ได้จึงทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเกิดน้ำท่วมขังเนื่องจากระบายไม่ทันพร้อมกับยืนยันว่าทางกรุงเทพมหานครต้องบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพและต้องมองปัญหาเป็นแบบองค์รวมด้วยนะคะก็คือไม่แยกเขตนะนะคะคุณจิรายุก็คือไม่ต้องไปแยกเขตว่าเขตไหนเขตไหนรับผิดชอบดูภาพรวมของกรุงเทพทั้งหมดนอกจากที่ทางวสทเรียกร้องให้กรุงเทพเลิกใช้วาทกรรมน้ำรอการระบายแล้วนะคะบอกว่านี่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้ประชาชนต้องยอมรับกับปัญหาน้ำท่วมอย่างแท้จริงซึ่งเกิดจากระบบการจัดสรรแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ไม่มีประสิทธิภาพของทางกทมเอง
อืม
ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ใช้คำว่าน้ำรอการระบายเพราะฟังแล้วรู้สึกว่าก็ต้องทนต่อไปเหรอนะคะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไขแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเช่นเดียวกันกับทางผู้ว่าก็คือเรื่องของขยะที่จะต้องช่วยกันทั้งประชาชนด้วยนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ